นี่ยายตองทำอะไรระวังหน่อยสิถ้าเกิดเสื้อฉันเลอะขึ้นมาจะทำยังไงฮะรับผิดชอบหน่อยไหม
นี่ตอง แกอย่าทำตัวเป็นน่าสงสารหน่อยเลยแกรีบลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะแค่ฉันเห็นหน้าแกน่ะฉันก็อยากจะอ้วกละแหมก็แค่ผลักนิดหน่อยแค่เนี้ยทำเป็นล้มไปได้ ตัวน่ารำคาญ
ตอง ทำอะไรมากไหมอ่ะ ค่อยๆลุกนะ นี่นะน้าทำอะไรเมียผมเนี่ย
ก็เมียแกมันทำเสื้อฉันเลยไงฉันก็เลยผลักมันอ่ะแต่ว่าฉันอ่ะผลักนิดเดียวเองนะมันแกล้งล้มไปซะงั้นอ่ะแหมทำตัวสำออยไปได้
อืม ไหนลองพูดอีกทีดิว่าเมียผมแกล้งล้มอ่ะ
ไอ้น็อตแกทำบ้าอะไรเนี่ยพี่นิดพี่ต้องช่วยกันนะ
นี่น็อตแกทำแบบนี้กับน้าแกทำไม
แม่ครับเมียผมท้องอยู่นะครับแต่น้าเขายังแกล้งตองอยู่แบบเนี้ย
ทำไม ท้องแล้วไงทุกคนก็เคยท้องกันเหมือนกันทั้งนั้นตอนฉันท้องแก่ฉันยังทำนาดำนาอยู่เลยและดูตอนนี้สิฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลย ฮึ ยายฟ้ามันก็แค่แตะนิดหน่อยเองทำเป็นล้มไปเองนี่น็อตถ้าแกพูดจาแบบเนี้ยคนอื่นเขามาได้ยินเข้าก็จะหาว่าแม่กับน้าแกแล้วแกมันนี่ตองแกก็อย่าเสแสร้งให้มากนักเลย
ผมรู้จักนิสัยน้าดีตองเขาไม่มีทางแกล้งล้มหรอกที่ตองล้มเนี่ยมันเป็นเพราะน้าผลักใช่ไหมล่ะ
แกมาตะคอกใส่แม่แบบนี้ทำไม
นั่นน่ะสิพี่นิดแกรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้มีแกมันทำฉันก่อนฉันก็เลยผลักมันคืนด้วยแค่นั้นเอง
อืม
ไอ้น็อตไอ้ป้าเอ้ยฉันอยากรู้จริงๆว่าเมียคนเนี้ยมันสะกดจิตแกยังไงฮะแกถึงได้มองข้ามหัวข้ามหางแม่กันนะแบบนี้ฮะ
ใช่ ฉันเลี้ยงแกมาจนโตแกไม่เคยเห็นหัวแม่หัวน้าของแกบ้างเลยเหรอและทีเนี้ยฉันจะอยู่ไปทำไม
แม่ครับ ผมยอมเป็นลูกอกตัญญู ที่ดูแลแม่ไม่ได้ปกป้องเมียไม่ได้ แม้แต่ลูกในท้องที่กำลังจะเกิดมาเนี่ยผมยังดูแลและปกป้องไม่ได้เลยแล้วแบบเนี้ยผมยังเรียกตัวเองเป็นลูกผู้ชายได้ยังไงครับแม่ แม่ครับถ้าผมน่ะไม่สมควรเป็นลูกชายของแม่งั้นวันเนี้ยผมจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็จะไม่กลับมาอีก ไปเถอะต่อ
เดี๋ยว ถ้าแกออกจากบ้านไปวันนี้แกสองคนไม่ต้องกลับมากันอีกเลย
บ้าเฮ้ย ดูลูกพี่สินั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่น็อต เราจะไปแบบนี้กันจริงๆเหรอคะ แล้วถ้าเกิดว่าแม่เขายังโกรธอยู่เหรอคะ
ไม่เป็นอะไรหรอกตองปล่อยให้แม่เขาโกรธไปเถอะ ตอง พี่จะไม่ยอมให้ตองต้องมาเสียใจอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ ตองจำเอาไว้นะความรักอ่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ ตองถ้าพี่ยังปกป้องตองไม่ได้เนี่ยพี่จะเรียกตัวเองเป็นลูกผู้ชายได้ยังไงแล้วพี่จะมีคุณสมบัติเป็นสามีของตองเหรอแล้วพี่จะคู่ควรกับการเป็นพ่อของลูกตองงั้นเหรอ ตองไม่ต้องทำแล้ว ท้องโตขนาดนี้แล้วจะมาเย็บผ้าทำไม มานี่มาเดี๋ยวพี่ทำเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น็อตตองก็แค่เย็บผ้าเอง งานไม่ได้หนักหนาอะไรสักหน่อยอะ ลำพังเงินพี่คนเดียวอะมันไม่พอหรอกนะคะ
ตอง พี่ขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้ตองต้องมาลำบากแบบนี้ มันเป็นเพราะพี่เองอะ ตองเลยต้องมาเหนื่อยแบบนี้ด้วย
พี่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ ถ้าเกิดว่าเราสู้ไปด้วยกันน่ะ มันจะต้องดีแน่นอนค่ะ
แม่ครับแม่จะมาที่นี่ทำไม
ฉันจะมาเอาแกกลับบ้าน
ผมเป็นสามีของตองและตองก็เป็นภรรยาของผมถ้าแม่จะเอาผมกลับบ้านเนี่ย แม่ต้องเอาตองกลับบ้านด้วย
ฉันก็จะเอาแกกลับบ้าน
แม่ครับ
แม่คะ ไม่ว่าตองจะไปไหนพี่น็อตก็ต้องไปด้วย พี่น็อตไปไหนตองก็จะไปด้วย แม่จะแยกเราสองคนออกจากกันไม่ได้หรอกค่ะ
ตอง แกอยู่กับลูกฉันได้แต่แกอย่าคิดนะว่าฉันจะยอมรับแกเป็นลูกสะใภ้ ตอนเนี้ยท้องแกก็ใหญ่โตใกล้คลอดแล้วนะ แล้วแกจะมาอยู่บ้านแคบๆแบบเนี้ยแล้วถ้าแกคลอดลูกออกมาแกจะอยู่กันยังไง
พวกเราอยู่กันได้ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ
น็อต แกดูสิ เมียแกท้องใหญ่โตขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแกรับผิดชอบไหวเหรอฮะ
ได้ครับแม่ ผมจะดูแลและปกป้องภรรยาของผมและก็ลูกของผมเอง
ดี แกพูดแบบนี้ได้ก็ดี ถ้าแกไม่กลับไปกับแม่ และบ้านหลังใหญ่โตของแม่ล่ะ รถทรัพย์สินของแม่ ใครจะมาดูแล แกเงียบนักใช่ไหมได้ ฉันจะยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับหลานของฉันให้หมด ตองลูก ถ้าตองคลอดลูกแล้ว ตองให้หลานไปเอาทรัพย์สมบัติของแม่ด้วยนะลูก
อะไรนะคะ แม่พูดว่าอะไรนะคะ
ฉันจะพูดแค่หนเดียว น็อต ส่วนแกจะกลับบ้านหรือไม่กลับมันก็เป็นสิทธิ์ของแก ตองลูก ตองเอาหลานไปอยู่กับแม่ที่บ้านนะลูก ตอนเนี้ยแม่อยู่คนเดียวแม่ไม่ได้อยู่กับใครแล้ว ตอนนั้น แม่ก็คิดได้แล้วนะลูกว่ายายฟ้ามันผิดจริงๆแม่ก็เลยไล่ยายฟ้ามันออกไปแล้ว
แม่ครับ นี่ ผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมครับ แม่พูดจริงๆใช่ไหมครับ
เออ ฉันก็พูดอยู่นี่ไงแกจะมาหูฟงหูฝาดอะไรกัน
แม่นี่น่ารักที่สุดเลยนะครับ แม่อาจจะไม่เข้าใจเราในตอนนั้น แต่สุดท้ายเราก็ยังเป็นลูกคนเดิมของแม่อยู่ดี